สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับบอระเพ็ดแทบไม่เชื่อผล สรรพคุณข้อนี้มีแต่คนโบราณเท่านั้นที่รู้ ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บอระเพ็ดไม้เลื้อยเถาอ่อน มีตุ่มรอบๆ ใบรูปหัวใจ ชื่อคุ้นหูของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณครับ แม่ลูกอ่อนใช้ทาหัวนมเวลาให้ลูกหย่านม หรือใครที่มีอายุ 35-40 ปีขึ้นไป คงเคยโดนคุณครูประจำชั้นลงโทษสถานเบา โดยการให้อมบอระเพ็ดแก้ง่วงกันมาบ้าง รสชาติขมติดปากหลอนไปหลายวัน นับว่าเป็นกุศโลบายการทำโทษที่ลึกซึ้งมากของบรรพบุรุษไทยเรา ซึ่งท่านได้แฝงเอาสิ่งดีๆไว้ในการลงทัณฑ์ เนื่องจากความขมนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างแฝงอยู่ครับ บอระเพ็ดทุกส่วนใช้ทำยาได้หมด ซึ่งในความขมปีนั้นอุดมไปด้วยสารอัลคาลอยด์ ไกลโคไซด์ กรดฟีโนลิก ที่มีสรรพคุณทางยามากมาย สรรพคุณอย่างหนึ่งของบอระเพ็ดก็คือ สามารถต้านการอักเสบครับ ต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยในการลดไข้ ลดน้ำตาลในเลือด ทำให้หัวใจสูบฉีดได้ดี บำรุงกำลัง ทำให้เจริญอาหาร ลดอาการร้อนใน และต่อไปนี้ก็คือเพียงส่วนหนึ่งครับ จากสรรพคุณที่สุดยอดของบอระเพ็ด เริ่มจากข้อแรก ใช้แก้ไข้ บอระเพ็ดมีรสชาติขมเย็น ใช้แก้ไข้ทุกชนิด แก้ร้อนใน แก้พิษฝีดาษ ช่วยเจริญอาหาร บำรุงธาตุไฟ รักษาโรคกระเพาะอาหาร บำรุงร่างกาย ลดน้ำตาลในเลือด และเป็นยาอายุวัฒนะ ข้อที่ 2 ช่วยต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ และฤทธิ์ต้าน ACHE ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคสมองเสื่อม ดังนั้นบอระเพ็ดจึงช่วยในการป้องกันความชราของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ ข้อที่ 3 ช่วยในการควบคุมโรคเบาหวาน สรรพคุณที่น่าทึ่งอีกประการหนึ่งของบอระเพ็ดก็คือ ช่วยในการควบคุมโรคเบาหวานครับ เช่นเดียวกับของขมหลายๆชนิดที่สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ เนื่องจากบอระเพ็ดจะไปดูแลตับให้ทำงานตามปกติ การรับประทานบอระเพ็ดหลายคนคงทำใจไม่ได้ครับเพราะสู้กับความขมไม่ได้ วันนี้เรามีสูตรบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งมาฝากครับ เริ่มจากนำเอาบอระเพ็ดล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดประมาณ1องคุลีหรือประมาณ1ข้อนิ้วนะครับ แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง หลังจากนั้นก็เตรียมน้ำผึ้งครับ เคี่ยวจนงวดข้นดี เพื่อไล่น้ำออกทิ้งไว้จน นำเอาบอระเพ็ดที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในโหลแก้วประมาณครึ่งโหล หลังจากนั้นก็เทน้ำผึ้งที่เคี่ยวลงไปครับ ให้เหลือที่ว่างจากน้ำผึ้งถึงขอบโหลประมาณ3นิ้ว ปิดฝาให้สนิท แล้วก็ทิ้งพักไว้นะครับ ประมาณ3เดือน ระวังอย่าให้ยาตากแดด ส่วนวิธีรับประทาน นำเอายาดอง1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1แก้ว ดื่มวันละ 2-3 ครั้ง ก่อนหรือว่าหลังอาหารก็ได้ และสามารถรับประทานผสมกับน้ำแข็งเป็นเครื่องดื่มก็ยังได้ครับ ดองครบ 3 เดือน สามารถเทน้ำผึ้งออก แล้วก็เติมน้ำผึ้งใหม่ เพื่อดองสามารถทำแบบนี้ได้ถึง 3 ครั้ง ในบรรดาสมุนไพรที่มีรสชาติขมจัดอย่างเช่นบอระเพ็ด ชิงช้าชาลี ย่านาง หากรับประทานในปริมาณมากติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของตับได้ ผู้ป่วยที่มีการทำงานของตับและไตผิดปกติ หญิงตั้งครรภ์และหญิงที่กำลังให้นมบุตร ไม่ควรใช้บอระเพ็ดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเคยรับประทานบอระเพ็ดบ้างหรือเปล่า แล้วทานแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ